สวัสดีค่ะ มุกชัชยานะคะ หายหน้าหายตากันไปนานมากๆค่ะ คุณผู้ชมขาสำหรับคุณหนุ่ยอำพลนะคะร็อกเกอร์มือขวานักร้องนำวงไมโครค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเข้าสู่วัย 58 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเชื่อเลยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับร็อกเกอร์หนุ่มคนนี้นะคะ แล้วคุณหนุ่ยอำพลลำพูนแหละเจ้าตัวนะคะ ได้มีผลงานในการสร้างชื่อเสียงมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นวัยระเริงน้ำพุ แล้วก็ยังมีวงดนตรีที่ประสบความสำเร็จในนามของวงไมโครด้วยนะคะเรียกได้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเก่งในเรื่องของการแสดงด้วย แล้วก็เก่งในเรื่องของนักร้องด้วยค่ะผู้ชมสุดยอดจริงๆค่ะสำหรับประวัติของคุณอำพลลำพูนนะคะเขาเนี่ยมีชื่อเล่นชื่อว่าคุณหนุ่ยค่ะ แล้วก็เดิมเนี่ยเป็นคนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 ค่ะ ตัวเขาเองนะคะเป็นลูกชายคนเล็กค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีพี่สาวทั้งหมด 2 คน ในด้านชีวิตของครอบครัวค่ะ เคยมีการสมรสกับคุณมาชาวัฒนาพานิชนะคะ แต่ว่าต่อมาค่ะก็ได้มีการหย่ากันเมื่อประมาณปลายปี 2540 ค่ะ มีลูกชาย 1 คนนั่นก็คือคุณกายนวพลนั่นเองนะคะ คุณอำพลลำพูนค่ะ ได้มีการเข้าวงการเริ่มจากการเป็นนักแสดงเนาะ โดยเข้ามาในวงการในสังกัดของ Five Star Production ถูกชักชวนจากผู้กำกับชื่อดังอย่างคุณเปียกโปสเตอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการแสดงภาพยนตร์ในเรื่องวัยระเริงนะคะ เมื่อประมาณพ.ศ. 2527 ค่ะ ต่อมาในปีเดียวกันนะคะ ก็ได้มีการแสดงภาพยนตร์เรื่องน้ำพุค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าภาพยนตร์เรื่องนี้แหละที่ทำให้คุณอำพลนะคะ ได้มีการรับรางวัลตุ๊กตาทอง สาขาดารานำชายยอดเยี่ยม แล้วก็รางวัลสุพรรณหงส์จากการประกวดภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิกด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่า 2 เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าปังมากๆแล้วนะคะ ส่วนผลงานอัลบั้มที่ดีที่สุดของคุณหนุ่ยเนี่ยเห็นจะเป็นในชุดที่แตกออกมาจากไมโครนะคะ นั่นก็คือชุดวัตถุ Wi-Fi ค่ะคุณผู้ชม จากการที่ ได้สุดยอดมือกีตาร์อันดับ 7 ของประเทศไทยอย่างคุณ สิริพงษ์หรเวชกุลนะคะ แล้วก็แย้เดอะคิสมาร่วมงานด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะก็มีสุดยอดมือกลองอย่างคุณหลังเดอะคิสด้วยนะคะ มาร่วมวงด้วยนั่นเองค่ะทำให้เขาเนี่ยโด่งดังมากๆจากอัลบั้มชุดนี้นะคะซึ่งอีกหนึ่งช่องทางที่แฟนคลับค่ะสามารถติดตามคุณหนุ่ยอำพลได้นะคะ นั่นก็คือทาง Instagram ค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าไลฟ์สไตล์ของคุณหนุ่มอำพลเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นการลงรูปธรรมชาติ ลงรูปแมว ลงรูปสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าติดดินมากๆจริงๆจ้า ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมดนตรีทำกับข้าว หรือแม้แต่การถ่ายภาพบ้านสวนด้วยฝีมือการตกแต่งของตัวเองด้วยนะคะ ยิ่งทำให้เรื่องราวดูมีอะไรน่าสนใจขึ้นมาค่ะ ถ่ายทอดออกมาได้น่าติดตามดีทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะ หากใครที่คิดถึงคุณหนุ่ยค่ะ ทางเราจะพาไปชมภาพปัจจุบันของคุณหนุ่ยอำพลกันสักนิดนะคะว่าจะเป็นอย่างไร จะมีการแตกต่างจากเดิมไปมากน้อยแค่ไหน เราลองไปชมพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสังเกตจากภาพได้นะคะ จะเห็นได้ว่าโอ้โห อดีตกับปัจจุบันเนี่ย ถ้าถามว่าต่างกันไหมนี่มันแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ยังหล่อเหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใครที่คิดถึงนะคะ ก็สามารถไปติดตาม Instagram ของคุณหนุ่ยได้เสมอๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะมีการอัปเดตเรื่องราวการใช้ชีวิตของเขาอยู่ที่บ้านของเขาอะนะคะ ไปติดตามกันได้ค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม